ยินดีต้อนรับเข้าสู่พ่อบ้าน Station
สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์อีกแล้วนะฮะแต่ว่าไม่ได้ขายของตรงนะฮะเราอยากให้ดูกันว่าของเขาดีจริงๆนะครับผมสำหรับการฟื้นฟูนะฮะชุดสีนะครับที่เป็นพลาสติกดำด้านนะฮะรวมไปถึงสีอื่นๆด้วยนะครับที่ไม่ใช่สีดำนะฮะพลาสติกด้านที่อยู่บนมอเตอร์ไซค์นะฮะหรือรถจักรยานยนต์นะครับสเปรย์ตัวนี้เราเคยทำไปแล้วนะฮะกับสเปรย์ Wurth Silicone Spray นะครับเพียงแต่ว่ารอบนี้นะฮะมีคำถามนะครับจากคลิปก่อนๆนะฮะว่าพี่ครับถ้าเป็นชุดสีด้านเหมือนกันแต่เป็นสีอื่นนะฮะที่ไม่ใช่สีดำเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้กลับมาฉ่ำวาวได้ไหมนะฮะเดี๋ยวนี้เราไปทดสอบกันให้ดูนะฮะกับ PCX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับสีขาวน้ำตาลนะฮะตัวนี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ PCX โฉมแรกนะครับผมอายุอานามก็หลายปีนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเราจะสามารถฟื้นฟู PCX ตัวนี้ให้กลับมาฉ่ำว้าวเหมือนใหม่ได้ไหมฮะกับชุดพลาสติกของเขาครับ สภาพนะฮะซึ่งตรงนี้เราเคยพ่นไปแล้วในคลิปสั้นนะครับอันนี้เป็นคลิปยาวเราจะพ่นตรงจุดอื่นด้วยนะฮะแล้วก็เก็บรายละเอียดต่างๆนะฮะอันนี้เป็นสีน้ำตาลนะครับผมอ่าแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะฮะทั้งหมดเลยนะครับรวมถึงชุดดำด้วยนะฮะชุดพลาสติกสีดำนะฮะอย่างช่วงบางโคงบางโคลนเนี่ยตรงไฟเลี้ยวแบบเนี้ยเราก็จะเก็บให้หมดเลยนะในรอบนี้นะครับหรืออย่างเก๊ะนะฮะเนี่ย สีน้ำตาลแบบนี้เลยนะฮะพลาสติกด้านสีน้ำตาลเนี่ยเดี๋ยวเราเก็บให้หมดเลยดูนะว่าสเปรย์ Wurth ซิลิโคนเนี่ยมันจะสามารถฟื้นฟู พลาสติกได้จริงไหมเดี๋ยวรอบนี้พ่นทั้งคันเลยครับมาเริ่มที่ชิ้นแรกนะฮะเราจะฉีดที่ไฟเลี้ยวก่อนนะฮะสังเกตดีๆนะครับตรงบางโคลนมันก็ซิดนะฮะเราก็จะฉีดกันแบบนี้นะครับฉีดให้ทั่วๆนะฮะ เดี๋ยวมันจะกลับมาดำเหมือนใหม่เองนะครับ พอฉีดเสร็จปุ๊บนะฮะ เราก็เอาผ้าเช็ด ซึ่งเราลองมาหลายครั้งแล้วนะครับเกาะติดกันเป็นเดือนนะฮะเพราะว่ามันกันน้ำด้วยนะครับต่อให้คุณล้างรถหรือไปลุยฝนมันก็จะยังเกาะแบบดำสนิทอย่างนี้อีกสักพักหนึ่งเลยนะครับ อย่างที่แจ้งนะครับว่ารอบนี้เราจะพ่นชุดสีด้านที่ไม่ใช่สีดำด้วยนะตอนนี้ดูสีดำกันไปก่อนนะฮะเผื่อบางคนยังไม่เคยเห็นนะครับเนี่ยเริ่มกลับมาดำเหมือนเดิมแล้วนะฮะหรือบางท่อก็ฉีดได้ครับเนี่ย ซึ่งเทปนี้นะฮะอย่างที่แจ้งนะครับเราจะฉีดมาทั้งคันเลยนะฮะให้ไปดูว่าสภาพเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะหลังจากใช้งานแล้วนะครับ ให้ดูคร่าวๆก่อนนะตรงนี้ดำเหมือนใหม่ตรงนี้ดำขึ้น บางโคลนท่อไม่ใช่บางโคลนสิกันร้อนนะฮะก็ดำสนิทเลยนะเดี๋ยวไปดูชิ้นอื่นกันบ้าง อันนี้เป็นชิ้นด้านข้างนะฮะสีน้ำตาล ฉีดแล้วก็เช็ดมันก็จะกลับมาฉ่ำว้าวเหมือนเดิมแบบนี้เลยนะครับ ชิ้นนี้อาจจะดูไม่ค่อยออกเดี๋ยวไปจุดที่มันดูชัดๆดีกว่า เห็นไหมตอนนี้ PCX ของเราก็กลับมาฉ่ำว้าว ดูดีทีเดียวนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับที่เคยถามกันนะฮะในคลิปเก่าๆนะครับว่าถ้าเป็นชุดสีด้านที่เป็นสีอื่นใดนะฮะอย่างคันนี้สีน้ำตาลที่ไม่ใช่สีดำนะฮะเราก็สามารถที่จะฟื้นฟูมันให้กลับมาฉ่ำวาวได้นะ เดี๋ยวหาว่าโม้นะฮะเดี๋ยวให้ดูอีกจุดหนึ่งนี่คือลิ้นชักนะครับที่กระดำกระด่างแล้วนะฮะ จัดไป กับ Wurth Silicone Spray พ่นเสร็จแล้วก็เช็ดไปนะ พ่นซ้ำพ่นซ้ำ เมื่อกี้พ่นไม่ค่อยทั่วแล้วพ่นซ้ำใหม่ได้นะฮะแล้วก็พ่นไป บางจุดที่มันเกินจะเยียวยาอาจจะต้องพ่นหนานิดนึงนะฮะ อันนี้เราพ่นสองรอบตรงนี้มันเกินเยียวยาจริง <laughs> อ่ะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าหลังจากทำการฟื้นฟูให้มันเสร็จแล้วเนี่ยมันจะกลับมาได้ดีขนาดไหน ดูในกล้องน่าจะมองออกนะว่ามันกลับมาฉ่ำวาวแล้ว <laughs> ตอนนี้ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะฮะโฉมแรกเลยก็กลับมาดูดีเลยทีเดียวเชียวนะครับ และอันนี้ที่ส่วนใหญ่ก็จะซิดๆกันนี่แหละอ่ะลองดู ชุดแข็งอะไรเอาให้หมดนะฮะที่เป็นพลาสติกด้านนะครับพ่นเสร็จปั๊บแล้วก็เช็ด มันก็จะกลับมาฉ่ำว้าวเหมือนเดิมนะ ผมพยายามจะไม่ตัดต่อคลิปนะฮะจะให้ถือยาวๆไปจะได้เห็นว่าอ่าเราไม่ได้มีการเป็นล้างอะไรทีหลังนะฮะเรา พ่นกันแล้วก็เช็ดกันจริงๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ช่วงท้ายนะอีกฝั่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะ ว่าจะเป็นอย่างไร ต้องอธิบายกันนะครับว่าชุดสีที่เป็นดำด้านเนี่ยทำไมถึงซีดนะครับเผื่อบางคนยังไม่ทราบนะฮะที่มันเริ่มซีดขาวหมองแบบนี้เพราะว่าหนึ่งเลยคือโดนสารเคมีนะฮะสารเคมีอื่นๆอย่างเช่นพวกสารที่เอาไว้เคลือบเงารถนะฮะบางตัวเนี่ยจะทำให้พลาสติกด้านเนี่ยมันหมองได้นะครับหรือสองนะฮะรถมีการตากแดดตากลมนะฮะไม่ได้จอดในร่มนะครับเป็นเวลานานๆนะฮะชุดสีที่เป็นดำด้านแบบนี้ก็จะซีดได้นะฮะเพราะว่าโดนแดดเลียนั่นเองนะครับแต่เราก็สามารถที่จะฟื้นฟูมันได้แบบง่ายๆนะฮะตามที่จะทำให้ดูนะครับ เป็นไงกลับมาฉ่ำว้าวโดยไม่ทำการตัดวิดีโอให้ดู ดำเหมือนใหม่ สุดท้ายนะฮะอันนี้ยังไม่ฉีดนะครับเช็ดให้ดูว่ามันเป็นแบบนี้นะฮะซีดๆแบบนี้นะครับ มาฟื้นฟูกันไป ฝั่งซ้ายของรถคันนี้นะสังเกตได้ว่าจะต้องพ่นหนาหน่อยนิดนึงเพราะว่ามันน่าจะตากแดดตากลมมาเยอะ ถ้ามันไม่ซีดมากก็ไม่ต้องพ่นดุขนาดนี้ก็ได้นะฮะเพียงแต่ว่าตัวอย่างที่เราให้ดูเนี่ยเราพยายามหารถที่เป็นสีที่ไม่ใช่สีดำแล้วก็สภาพแบบซีดๆเนี่ยมาให้ดูกันนะเป็นตัวอย่าง ทีมงานเราฉีดสักอ่ะตอนนี้ก็กลับมาน้ำตาลฉ่ำว้าวอ่ะขยับให้ดูเลยนี่เป็นไง โอ้โหตอนนี้ใหม่ทั้งคันนะฮะ เดี๋ยวแถมให้นะฮะกับประกับไฟนะฮะตัวนี้ก็เป็นพลาสติกด้านเหมือนกัน สภาพก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวลองดู อารมณ์เหมือนเจ้าของเก่าเขาจอดตากแดดหรือไงวะเนี่ยมันซีดทั้งคันเลย อ่ะเช็ดมา กลับมา ดำฉ่ำว้าวเหมือนใหม่ เดี๋ยวหาว่าเราโม้ว่ากันน้ำจริงหรือเปล่าสังเกตบางท่อนะฮะที่เราฉีดมาแล้วใหม่ๆเลยมาน้ำมา ฉีดน้ำไล่ให้ดูด้วยอ่ะ สังเกตว่าน้ำจะไม่ค่อยเกาะนะฮะเพราะว่ามันกันน้ำนะครับประมาณนี้เลยอ่ะเช็ดอีกทีนึงเช็ดอีกทีนึงเดี๋ยวเขาหาว่า ไม่ชัวร์เนี่ยฉีดน้ำเปียกๆแล้วก็เช็ดให้แห้งด้วยอ่ะดูดิว่าจะกลับมาดำเหมือนเดิมได้อยู่หรือเปล่า ยังไงก็ดำครับเพราะว่าเราลองมาหลายคันแล้ว ก็ยังดำเหมือนเดิมให้ดูใกล้ๆด้วยอ่ะ
เงากว่าเดิมด้วย
โดนน้ำฉีดก็ยังเหมือนเดิมเอาผ้าถูซ้ำก็ยังดำเหมือนเดิมนะฮะ ก็จบไปแล้วครับกับวิธีการสาธิตนะฮะให้ดูกับชุดสีอื่นๆนะฮะที่ไม่ใช่สีดำนะฮะเป็นสีน้ำตาลแบบคันนี้นะฮะของ พี ซี เอ็กซ์ นะครับพลาสติกด้านสีน้ำตาลก็สามารถที่จะกลับมาฉ่ำวาวได้เช่นเดียวกันนะครับผมเพียงแต่ว่าถ้ามันซีดมากๆจนเกินเยียวยาก็อาจจะต้องพ่นเยอะหน่อยนะฮะแต่อย่างคันนี้ก็สามารถที่จะดึงกลับมาได้ฉ่ำวาวเหมือนเดิมนะครับผมส่วนเรื่องราวในวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและนะฮะและถ้าคุณอยากรู้เรื่องอื่นๆนะฮะที่อาจจะไม่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์พวกนี้ก็ได้นะครับถ้าสงสัยในเรื่องไหนลองคอมเมนต์กันมาดูนะฮะเพราะว่าเราก็หมดมุกแล้วเหมือนกันนะครับผมโอเคครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในเทปหน้าจะมีอะไรให้รับชมกันอีกนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ